ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ Morning ค่ะ วันนี้มีลุ้นรวยอีกแล้ว ตอนบ่ายๆ แต่เช้า มีลุ้นลองกันไหม ฮ่า ว่าถึงคดียายจำลอง เป็นอุทาหรณ์ ได้ถึง2กรณี 1. สอนพวกสายฟาดสายด่า ให้พึงสังวรไว้บ้าง อย่าปากดีหลาย เขาใช้สิทธิ์ปกป้องตัวเอง แล้วคนฟาดจะหงายเงิบดังนั้น พึงระมัดระวังการพูดไว้สักหน่อย ไม่เสียหลาย สิทธิอิสระในการพูดการแสดงออกมีกับทุกคน แต่สิทธิ์ของเราไม่ควรจะไปกระทบละเมิดของผู้อื่น อย่างที่สองเราควรจะดึงมาเป็นอุทาหรณ์สอนใจจำเลยทั้งหลาย เมื่อเกิดคดีขึ้นแล้ว ทางออกมันไม่ได้ มีแค่สู้หัวชนฝา ข้าไม่ผิด ดังคำใครบางคนที่ว่า ถ้าจะสารภาพ จะจ้างทนายทำไมนั่นแหละ แล้วเป็นไง พอถึงหน้าบัลลังก์ก็ต้องสารภาพอยู่ดี เพราะเป็นทางบรรเทาโทษทางเดียว ถ้าประเมินแล้วเราทำผิดจริง มีหลักฐานแน่นหนา ควรรับสารภาพความผิด คิดขอประนีประนอม ขอคุย น่าจะเป็นคำแนะนำที่ดีที่สุด ที่ควรให้แก่ลูกความ การประนีประนอมไม่ใช่ว่าไปประกาศเรียกโจทก์เข้ามาหามาคุยกัน คุณเป็นฝ่ายผิด คุณควรจะก้มหัวเข้าไปหาเขา ไม่ใช่หรือ อยากเจรจาแต่วางท่าเรียกคนนั้นคนนี้มาคุย คงคุยกันยาก และในที่สุดก็ไปสะดุดเสาศาลจนได้ ดังนั้นใครที่มองคดีหมิ่นประมาทเป็นคดีขี้หมา คดีจิ๊บ พึงสังวรไว้บ้าง มีคดีมันไม่สนุกหรอก หวังว่ายายจำลอง จะคิดได้แล้วหาทางผ่อนหนักให้เป็นเบาก่อน จะสายเกินไป ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อีฉัน ตัดสินใจแชร์คลิปนี้ด้วยจิตสำนึกของลูกคนหนึ่ง ไม่ใช่จิตสำนึกของแอดมิน FC ทีมงานทนายประชาชน ไม่ใช่จิตสำนึกของประธาน FC ทนายตั้ม แต่เป็นความรู้สึกของลูก เมื่อได้ยินคนอื่นด่าแม่เรา อีฉันโดยส่วนตัว สนับสนุนน้าแต่ให้ป้องเกียรติคุณยายสมควรด้วยกฎหมาย ใครเขาไม่ปกป้องแม่ช่างเขาค่ะ อย่าไปเรียกร้อง มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกว่าสำนึกได้ไหม ว่านี่แม่นะ นี่พระเหนือเกล้านะ ให้กฎหมายปกป้องแม่เรา ถ้าน้าแต่ต้องการความช่วยเหลือสำหรับกรณีนี้อีฉันพร้อมช่วยเต็มกำลัง จะมีคดีจะมีทุกข์ จะมีปัญหาอย่างไร ถ้าใครมาด่ามาพาดพิงแม่อีฉันว่าเราควรแสดงความรู้คุณค่าน้ำนมด้วยการป้องเกียรติท่าน ใครไม่ทำขอให้น้าแต่ทำอีฉันหนุนช่วยเต็มความสามารถ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า เข้าใจนะแต่สงสารยาย โดนพวกไม่รู้จักพระคุณพ่อแม่ของตัวเอง ถึงไปจาบจ้วงพ่อแม่คนอื่น สอบถามผู้รู้นะคะ กรณีที่กำลังนั่งไลฟ์สด สามารถใช้เทคโนโลยี ค้นหาที่อยู่ไลฟ์สดของคนพวกนี้ได้ไหมคะ ถ้าได้น่ะ น่าจะทำนะคะ จะได้กระชากหน้ากากออกมาถัดมานะครับบอกว่า สวัสดีค่ะ ไม่ได้เป็นใจฝ่ายใดนะคะ แต่ถ้าป้ากับลุงออกมาโต้ตอบก็อาจจะเข้าทางพวกเขาได้นะคะ เพราะป้ากับลุงอยู่ในช่วงประกันตัวอยู่ คนที่ด่าอาจอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับลุงป้าก็เป็นได้นะคะ ฟังมาแล้วคนที่มาด่าพ่อแม่ป้า ไม่มีความจริงใจให้กับลุงป้าเลยค่ะ เขาต้องการให้ลุงป้าไม่ได้ประกันตัวมากกว่า ถึงออกมาด่าพ่อแม่ป้าแบบนี้ เข้าใจทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ให้แสดงความคิดเห็นด้วยในนี้นะคะ คุณป้าถัดมานะครับบอกว่า ทัวร์ลงน้าแต่หนักมากค่ะป้า เห็นใจน้าแต่เลย สู้ๆนะน้าแต่ในฐานะติดตามและรู้เรื่องราว ความเป็นมาตั้งแต่แรก เอาใจช่วยน้าแต่เด้อ สู้ๆจ้ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ Morning ค่ะ วันนี้งดนอนนา แต่จะไปหาเหตุผลตามหลักฐานที่มี อย่างที่บอกว่าพยานปากหนึ่งไม่มีทางให้การเท็จแน่ๆ คือซากศพ ศพน้องชมพู่ให้การอย่างไรบ้าง 1. ให้การว่าหนูเสียชีวิต ช่วงระยะเวลาวันที่ 12 พฤษภาคม 63 เวลาบ่ายๆ ถึง 13 พฤษภาคม 63 เวลาบ่ายๆ 2. ให้การว่าไม่ได้มีใครทำร้ายหนู แต่หนูอดน้ำอดอาหารจนเสียชีวิตเอง 3. ให้การว่าหนูตายตรงนั้นด้วยรอยเลือดตกหลังตาย นั้นยืนยัน ตรงตามท่านอนตาย 4. ให้การว่า ก่อนตายหนูบุกป่าฝ่าดงเดินบากบั่นมาถึงจุดเสียชีวิตร่องรอยบาดแผลตุ่มพุพองที่เท้ายืนยันคำให้การและรอยหญ้าบาดกิ่งไม้เกี่ยวมีรอยเลือดซิบยืนยันว่าแผลเกิดขึ้นก่อนเสียชีวิต เพราะพยานปากนี้ให้การหนักแน่นยังมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสำทับสนับสนุนข้อมูลของพยานซากศพ ทางฝ่ายพนักงานสอบสวน ถึงกับต้องเปลี่ยนบทใหม่ให้มีช่วง ที่เด็กเดินขึ้นเขาเองให้ตรงกับร่องรอยบนศพ จะให้ใครอุ้มไปใส่กระสอบไปไม่ได้อีกแล้วเพราะว่ารอยตาม ขาตามหลังจะอ้างยังไง อีกทั้งที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่า จุดที่ว่าเอาเด็กไปซ่อนนั้น ตอนค้นหาเด็กหาย บ่ายๆวันที่ 11 มีคนไปหาตรงนั้นแล้ว ไม่เจออะไร ดังนั้นจึงกลายเป็นว่าเด็กฟื้น และเดินออกจากที่ซ่อนขึ้นเขาไปก่อน จึงไม่มีใครพบเด็กแต่เปลี่ยนบทมาแบบนี้ก็ยังมีเรื่องให้สงสัยแล้วยังไง เขาหากันทั้งหมู่บ้านไม่มีใครเจอเด็กแต่ชัยพลและสมพรไปเจอ เก่งจุง จำเลยสองคนไปเจอแล้ว ถึงเอาศพเด็กไปอำพรางที่จุดพบศพ ตรงนี้ต้องระวังไปเจอยังไงเมื่อไหร่เพราะว่า ถ้าเด็กตายไปแล้วเกิน6ชั่วโมงรอยเลือดตกมันจะไม่เปลี่ยนแล้วนะคะแต่นี่ รอยเลือดตกมันไปเข้ากันเป๊ะ กับท่านอนตายตรงนั้นอีกอย่างที่สำคัญ ทำไมอะไรจูงใจให้กระทำผิด ชัยพลออกจากสวนยางบนเขากลับบ้าน มาอาบน้ำจะไปรับพระตามนัด และอะไรดลใจ ให้เดินลัดสวนยาง ไปบ้านน้องเมียเพื่อลักพาตัวหลานสาว มีใครตอบได้บ้างความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ บางทีเราก็ต้อง ชี้ออกมาว่าใครพูดไม่จริง เมื่อน้าแต่เริ่ม เดินเรื่องจริงจังตามกฎหมาย เพื่อจะนำตัวนายซอออกมาช่วยเป็นพยานให้ชัยพล คนเล่านิทานไอ้ซอทั้งหลาย พากันปฏิเสธวุ่นวาย บ้างก็ว่าเรื่องซอจบไปแล้ว ตอนนี้มีแต่พรายกระซิบบ้างก็ว่าเป็นเรื่องเล่าประสบการณ์ไม่เกี่ยวอะไรกับคดีนายซอไม่เคยบอกว่าเกี่ยวกับใคร แม้อีชั้นจะชี้เห็นว่าถ้าไม่เกี่ยวเอาคลิปไปให้ชัยพลดูทำไม เอาไปบอกว่าคลิปจะช่วยชัยพลได้ทำไม จนเกิดเป็นการกล่าวหาว่าอีชั้นแขวนด่าบุพการีบางคน เพื่อจะดิสเครดิต และยังหาว่าอีชั้น ยุแยงวางแผนให้ทุกคนทะเลาะกัน ซึ่งถ้ามองย้อนให้ไกล YouTube เริ่มแตกเสียงสองฝ่ายตั้งแต่มีนิทาน ฝ่ายหนึ่งเชื่ออีกฝ่ายไม่เชื่อ เรื่องมันเริ่มจากนิทานไอ้ซอนี่แหละ เมื่อคืนเราได้ยินน้าแต่เอาคลิปไอ้ซอมาเปิด มีตอนหนึ่งที่ไอ้ซอเตือนชัดเจน ออกชื่อชัดเจน บอกชัยพลให้ระวังตัว จะโดนฆ่าตัดตอน นี่ก็เป็นการยืนยันอีกจุดหนึ่ง ว่าอย่ามาแถว่านิทานไม่เกี่ยวกับคดีชัยพล วันนี้อีฉันจะให้ฟังอีกคลิปที่คนที่แถแถดแถดว่านิทานไอ้ซอไม่เกี่ยวกับคดี เขาพูดว่าอย่างไรตอนโทรคุยกับไอ้ซอ ลองฟังเองนะคะ ตัดสินใจเองว่าเชื่อไหมว่านิทานไอ้ซอไม่เกี่ยวกับคดีชัยพลอย่างที่แถแถซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่ามีหลายช่องที่ตอนนี้น่ะได้ยอดวิวจากนิทาน พอน้าแต่จะเอาเรื่องน่ะพากันหุบปากหมดแล้ว ถัดมานะครับบอกว่าดีแล้วที่น้าแต่แจ้งความขอให้ตำรวจเจอความจริงเสียทีเถอะว่าเรื่องจริงหรืออ้างอิงนิยาย หรือคือขบวนการหาเงินกันแน่ ถัดมานะครับบอกว่าแปลกใจทำไม ลุงอัดกับนกแสกน่ะไม่เคยไปไฟหรือพาดพิงกันเลย ปกติลุงอัดน่ะชอบฟ้องแต่ไม่ฟ้องเรื่องนายซอบ้าง